มาดูการสร้างนะฮะในงานที่สองคืองานที่เราจะทำการสร้างภาพเคลื่อนไหวของรูปแบบเป็นกรุ๊ปของ Object ที่มีการทำการเคลื่อนโดยเราใช้ตัว Stick Stick ก็คืออะไรครับ ตัวคนที่เราเคยวาดเด็กๆ ก็คือเป็นวงกลมแล้วก็เป็นขีดนะครับ เริ่มต้นจากผมคลิกที่ไฟล์ new หรือกด Ctrl N นะครับ ทันทีที่ new ปุ๊บจะเห็นว่ามันจะมีให้เลือก template เราสามารถเลือก template ที่เราต้องการได้เพื่อสำหรับงานแต่ละประเภท ในที่นี้เราเลือกเป็นแบบอะไรครับ Flat Dog แล้วกันนะครับ แล้วเราก็คลิกที่โอเค จะเห็นว่าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ layer แล้วทีนี้เราก็จะเริ่มจากการสร้างสร้างอะไรครับ สร้าง Object นะครับ เราสังเกตนะฮะ ตอนนี้เอกสารเราจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบคูณสี่ร้อย พิกเซลนะครับ background เป็นสีขาว สิบสอง เฟรมต่อวินาที ผมก็เริ่มจากการใช้อะไรครับอาพู่กันแล้วกันนะ เพราะเห็นว่าที่ครูสอนนี่มีการใช้พู่กัน พอเราใช้พู่กันเราก็กำหนดขนาดพู่กันให้มีความเหมาะสมนะครับ แล้วเราก็เริ่มอะไรครับ วาด วาด Object คือตรงนี้วาดส่วนหัวนะครับ ตรงนี้เป็น freehand ที่เราวาดขึ้นมานะครับ โดยใช้พู่กัน คราวนี้ในในตรงนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจได้อย่างดี เราก็จะกำหนดเลยครับ ชื่อเพื่อจะไม่เกิดความสับสน หลังจากนั้นเราก็มาทำเส้นเส้นเราคลิกที่เส้นนะครับ พอเส้นปุ๊บด้านล่าง property เนี่ยมันจะมีมีมีความอะไรครับ ความหนาของเส้น เราสามารถระบุความหนาของเส้นที่เราต้องการ ซึ่งผมเลือกเป็น สิบนะเป็นสีดำแล้วกันนะฮะ ซึ่งเราก็ทำการกดเมาส์ขวาแล้วก็ insert layer เข้าไป เพราะโดยส่วนใหญ่เราจะการให้ object มีความอิสระจากจากกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกที่อะไรครับ ที่เส้นตรง แล้วเราก็ลากไปจะเห็นว่าความหนาจะเป็นขนาด สิบ นะครับ เราก็ใส่ว่านี่คือ body นะครับ คราวนี้พอหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาดูต่อคือเราก็คลิกที่ กดเมาส์ขวาแล้วก็ new insert layer ผมจะสร้างเป็น arm arm หนึ่งนะครับ arm หนึ่งนี่ก็คือเราก็คลิกที่เส้น แล้วก็เราก็อะไรครับ ลากเส้น คราวนี้ผมก็เมาส์ขวา insert layer เลือก arm สองนะ arm สองแล้วเราก็อะไรครับ ลากเส้น โอเคไหมครับ เราก็กดเมาส์ขวาเลือก insert layer เราก็ระบุเป็นเลขเลขหนึ่งเลขหนึ่งแล้วก็ลาก ตอนนี้เราเลือกที่เส้นอยู่นะ ลาก เรากดเมาส์ขวา insert layer เราก็ใส่เป็นเลข เลขสองนะครับอ่ะแล้วเราก็ลากสร้างขึ้นมา คราวนี้ ถ้าเกิดการสร้างภาพเคลื่อนไหวเราก็อาจจะต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการเคลื่อนไหวสมมติวินาทีที่ครึ่ง เราก็เลือกอะไรครับที่ตำแหน่งวินาทีที่หก นะครับ แล้วเราก็ ตั้งแต่เลือก ผมขยับหน่อยนะ โอเค เนี่ยเลือกแถบเข้าไปนะ หลังจากนั้นพอเลือกได้เป็นช่วงของ Object ทุกอันแล้วเรากดเมาส์ขวาเรา insert เลยครับ คือถ้าเกิดคุณ insert keyframe ถ้าเกิดคือ blank keyframe นี่คือตั้งภาพใหม่เลยนะเราเอาว่าเอา keyframe เดิมแทรกเข้าไป คราวนี้เวลาเราทำตรงนี้ปุ๊บเราก็เคลื่อน Object ทั้งหมด ไปย้ายอยู่ตำแหน่งที่เราต้องการ สมมติเราย้ายตำแหน่งนี้ โอเคไหมครับก็คือมีการเคลื่อนเคลื่อนที่ไปก่อน หลังจากนั้นในนาทีที่นาทีที่อะไหรครับ สิบสอง เราวางแผนให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ เราก็ insert keyframe อีกอันหนึ่งทุกๆครึ่งนาที insert keyframe ปุ๊บแล้วเราก็ย้ายตำแหน่งอะไรครับ object นี้ไปตำแหน่งที่สาม สมมติผมนาทีที่ สิบแปด ก็กดเมาส์ขวา insert keyframe แล้วก็ย้ายตำแหน่ง อ่ะทำประมาณแค่นี้ พอนะผมกดผมกดอะไรครับหัวลูกศรของคีย์บอร์ดเนี่ยย้ายไปด้านขวา ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเราเคาะ enter เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ภาพมันจะกระตุกเพราะว่าเราบอกทุกวินาทีให้เปลี่ยนตำแหน่งไปทีหนึ่งแต่ยังไม่เป็นภาพของการเคลื่อนไหวของอะไรครับของร่างกายเพราะนั้นผู้ออกแบบจะต้องคิดเลยว่าในการทำภาพเคลื่อนไหวเนี่ยส่วนไหนที่จะเคลื่อนเคลื่อนที่กันบ้างนะครับโดยที่ จะเห็นว่าการที่เราแทรก layer ไปเนี่ยเพื่อให้มีความอิสระของ object จะได้เคลื่อนที่แบบ ก็เรียกว่าแต่ละชิ้นออกจากกันนั่นเอง ดังนั้นหลังจากนั้นเราก็เริ่มมาตกแต่งแล้วครับว่าณวินาทีณเฟรมที่หนึ่งกับเฟรมที่หกจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปสมมติเอาส่วนหัว ส่วนหัวเราต้องการอะไรครับ ต้องการ แทรกอะไรบางอย่างหรือต้องการ เราบอกว่าเธอยังคงนะ อ่ะคราวนี้เราดูในจังหวะที่สองนะฮะผมกดเมาส์ขวา เราต้องการหมุนนะฮะเราต้องคลิกที่ Free Transform พอเลือก Free Transform ได้มันจะมี Object ให้คุณเลยครับ เนี่ยให้ปรับ นะเราก็ เห็นไหม มันจะมีให้หมุน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นในหัวในในจังหวะถัดไป เออ จังหวะถัดไปคีย์นี้ เราก็หมุนอีกนิดนึง โอเคนะครับ พอวินาทีนี้ เราก็หมุน หมุนเยอะเลย โอเค เราลองทดสอบโดย enter นะครับหัวมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ คราวนี้มาดูถัดไปก็เช่นเดียวกันกับอะไรครับ ส่วน body อื่นๆนะฮะผมกลับไปที่ ที่ตัวตัวเนี่ยคงไม่ทำทำอะไรนะฮะตัวนี้ผมไม่ทำอะไร กลับมาที่แขนนะนี่คือแขนแขนถ้าเกิดดูว่านี่คือแขนขวาแล้วกันนะครับ เราก็ กดเมาส์ขวาแล้วก็ free transform นะฮะ เราก็เริ่มจากอะไรครับ ตอนนี้แขนเฟรมที่สองหดนะฮะเฟรมที่สามทำอะไรครับ ก็ โยกกลับไปอีกด้านหนึ่ง โอเคไหมครับ นี่เราก็ free transform นะ แล้วอันที่สี่ก็อะไรครับ ก็กลับมากลับมาที่เดิม นะแล้วเราก็ลองทดสอบดูโดยกด enter ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออดีแขนแขนแกว่งแล้วนะฮะ คราวนี้พอมาดูเฟรม arm arm ที่สองก็เช่นเดียวกันครับเราก็ เดินเข้ามาตึ๊ก นะเฟรมถัดไปก็คือ ขยับขึ้นมาไปอีกด้านหนึ่ง นะครับแล้วก็เฟรมนี้ก็ ขยับไปที่ ที่จังหวะนี้ อ่ะเราก็กด enter ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่านะครับนี่คือคือแขนนะครับคราวนี้เหลือสุดท้ายก็คือขา นะ ขาก็เช่นเดียวกัน นะครับขาเช่นเดียวกัน เราดูนี้ขาขาซ้ายนะฮะเราเฟรมแรกก็คือตามนี้อยู่แล้วเฟรมที่สองก็คือหดมาสั้นนิดหนึ่ง นะหดมาสั้นนิดหนึ่ง แล้วก็ขาไปด้านนี้ก็คือหดไปอีกด้านหนึ่งละ โอเคไหมครับ ส่วนขาด้านนี้ก็คือก็กลับมาที่เดิม ก็คือเหมือนขาแกว่งไปเคลื่อนไปขึ้นมานะครับ คราวนี้มาดูใน ในขาข้างซ้ายก็ทำเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็หด แล้วก็เคลื่อนไปทางด้าน ด้านนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็เคลื่อน เคลื่อนหดมานะครับอ่ะลองทดสอบปึ๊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 บอ่าเหมือนเดินไปนะครับนี่จังหวะการเดินคราวนี้ภาพมันยังเป็นภาพแบบอะไรครับเขาเรียกว่ากระตุกอยู่เราต้องการที่ให้มันเกิด motion tweens นะครับเราก็เลือก เลือกเคลื่อนกับภาพต่อเนื่องนะไปที่ keyframe กดเมาส์ขวา create motion tweens เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเลือกอะไรครับ create motion tween ทั้งหมด ปุ๊บมันก็จะทำเป็นจังหวะ นะเลือกทั้งหมดแล้วกดเมาส์ขวา create motion tween มันก็จะทำการชดเชยภาพเฟรมที่ไม่มีภาพวาดเนี่ยให้ไปโดยใช้ keyframe เป็นตัวเลยครับพิจารณาว่าควรจะอยู่ในตำแหน่งไหน อ่ะแสดงว่าทำผิดนะ ก็กด Ctrl Z ออกไป อาจจะต้องทำทีละล็อก โอเค นะ มี keyframe นะ นี่ขาข้างนี้ พอมาที่นี่เป็นไงฮะ ขานี้อาจต้องปรับใหม่ พอมาที่นี่ นี่ตรงนี้ แล้วมาที่นี่ นะ อ่ะ enter คราวนี้จะเห็นว่ามันจะแปลกๆเพราะอะไรครับ เพราะว่าภาพอื่นมันเฟรมไม่ถูกสร้าง เราต้องทำอย่างนี้ทุกๆเฟรม ซึ่งเราก็ รู้ละ เราก็กดเมาส์ขวา create motion tween แล้วก็ ที่ keyframe นะฮะ create motion tween create motion tween เราก็มาดูเฟรมนะว่าโอเคไหม ตรงนี้ไม่โอเคใช่ไหมเราก็ปรับ นี่ตรงนี้ปรับนะ พอดีเวลาสร้างปุ๊บมัน ระบบมันก็จะพิจารณามันเองนะครับ เราก็ทดสอบ โอเค ก็ต้องทำแบบนี้จนทั้งอะไรครับ ครบถ้วนทั้งหมด ก็คือไอตัว body นี่ ผมเคลื่อนที่ไปได้เลยนะฮะ create motion tweens เพราะนั้นอลอง enter ดู โอเคไหมครับ นี่ตัวกับขาแล้ว ที่เหลือคือคือแขน คราวนี้ต้องมานั่งปรับนะ จริงๆเราทำ tween ปุ๊บ ตัวนี้ต้องเคลื่อนไปอะไรครับ ไปตำแหน่งที่เราต้องการให้เป็นนะฮะ ปุ๊บ ไอ้นี่มันก็จะแกว่งไปด้านนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ แกว่งมาที่ตรงๆ ตรงนี้ต้องอาศัยใช้ทักษะบ่อยๆหน่อยนะครับ อ่ะ ผมก็ enter เพื่อทดสอบนะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค คราวนี้ก็เหลือแขนอีกข้างเดียวนะครับ เราก็ create motion tweens เขียน motion tween นะครับ คราวนี้ เราก็เริ่มจากอะไรครับ แขนข้างนี้ตำแหน่งนี้ถูก แขนข้างนี้ตำแหน่งนี้เห็นไหมมัน fix มันมันไม่ยอมย้ายนะ เราก็สลับปรับให้มันเหมาะนะครับ ตรงนี้ก็แกว่งไปด้านด้านนี้ โอเค ส่วนตรงนี้ก็แกว่งตรงมา โอเคนะครับ ก็มีเรื่องของหัวอย่างเดียว หัวแล้วก็ เขียน motion tween ทั้งหมดนะอ่ะแล้วลอง enter ดู โอเคนะครับ ก็ ผลก็คือการเคลื่อนไหวได้ ถ้าเกิดใครจะทำยากกว่านี้ก็ กำหนดแขนเป็น สองสาม ท่อน แล้วก็เพิ่มจำนวนเฟรมไป